ในขั้นตอนของการเตรียมข้อมูลสำหรับวิเคราะห์ ซี เอฟ เอ และก็โครงสร้างการเขียนคำสั่งด้วยภาษา SIMPLIS เนี่ยค่ะ จะเหมือนกับ เอส อี เอ็ม เลย ดังนั้นให้พวกเราไปทบทวนในคอร์สของ เอส อี เอ็ม นะคะ จากตัวอย่างนี้นะคะ เราจะนำไปฝึกปฏิบัติกันด้วยโปรแกรม LISREL โดยใช้การนำเข้าด้วยข้อมูลดิบเนาะซึ่งในการเขียนคำสั่งด้วยภาษา SIMPLIS เนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนกับการวิเคราะห์ เอส อี เอ็ม ทุกประการเนาะ ยกเว้นในคำสั่ง relationship ก็จะระบุเฉพาะโมเดลการวัดนะคะ ไม่ต้องมีโมเดลโครงสร้างนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มด้วยคำสั่ง raw data from file นะแล้วก็ใช้ข้อมูลที่มีนามสกุล .psf นะคะ ระบุ latent variable นะก็คือตัวพวกนี้ A B C D แล้วก็ A B C D นะตัวนี้นะคะ relationship เราก็ระบุโมเดลการวัดใช่ไหมคะ ดังนี้เนาะดูง่ายๆก็คือตัวที่มีลูกศรหัวชี้เข้าอะค่ะ จะต้องอยู่ด้านซ้ายมือนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนได้ว่า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ใช่ไหมคะ เท่ากับ A บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ เท่ากับ B แล้วก็ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม เท่ากับ C ดี หนึ่ง ดี สอง เท่ากับ D แล้วก็เส้นนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ A B C D เท่ากับ A B C D หรือจะเขียนว่าทีละทีละตัวก็ได้เนาะ A เท่ากับ A B C D B เท่ากับ A B C D อย่างเงี้ยทีละบรรทัดก็ได้นะคะ หรือจะเขียนรวบแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ข้อกำหนดเกี่ยวกับ output นะก็คือ path diagram LISREL output นะคะ อันเนี้ยไม่ต้องแสดง อี เอฟ total effect แล้วก็ indirect effect นะคะ เหมือน เอส อี เอ็ม เนาะ เพราะว่าในโมเดลการวัดไม่มี แล้วก็ end of problem แสดงการสิ้นสุดของคำสั่ง จากตัวอย่างนี้นะคะ ให้พวกเราเปิดไฟล์ข้อมูลใน เอส พี เอส เอส ที่ชื่อ ซี เอฟ อี raw data หกสี่เจ็ด นะคะ ขึ้นมาเนาะ อันนี้เราจะเอามาวิเคราะห์ second order ซี เอฟ เอ นะคะ ก่อนที่เราจะวิเคราะห์ ด้วยโปรแกรม LISREL เนาะเราจะต้องมาทำการตรวจสอบ ข้อมูลเบื้องต้นหรือการสกรีน Data กันก่อนนะคะ ก็คือข้อมูลจะต้องไม่มี missing data เนื่องจากว่าวิธีการประมาณค่าด้วย วิธี maximum likelihood เนี่ยค่ะ จะต้องไม่มี missing data นะคะ จะต้องไม่มี outlier นะคะ อันนี้เราก็จะใช้ สูตรนี้ในการคำนวณเนาะ ถ้าหากมัน มีค่าน้อยกว่าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็จะถือว่าเป็น multivariate outlier นะคะ ซึ่งเราจะต้องตัดข้อมูลนี้ออกนะคะ แล้วก็จะต้องไม่มีปัญหา multicollinearity ก็คือตัวแปรจะต้องไม่มีความสัมพันธ์กันสูงมากนะคะ ค่า R จะต้องน้อยกว่าจุดแปดนะคะ แล้วก็การแจกแจงของข้อมูลจะต้องเป็นแบบปกติเนาะ เรามาดูการตรวจสอบ missing data กันนะคะ ก็ไปที่ คำสั่ง analyze ค่ะ แล้วก็เลือก descriptive statistics เลือก frequency นะคะ เลือกตัวแปร เอ หนึ่ง ถึง ดี สอง เข้าไปใน variable นะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องการ display frequency table ก็เอาออกไปนะคะ แล้วก็ตอบโอเคออกมาเนาะ ผลการ ตรวจสอบก็พบว่าไม่มี missing นะคะ missing เป็นศูนย์ ก็เป็นไปตามเงื่อนไขของการประมาณค่าด้วย วิธี maximum likelihood นะคะ ต่อไปเป็นการตรวจสอบ multivariate outlier ก็ไปที่คำสั่ง analyze ค่ะ แล้วก็เลือก regression เลือก linear นะคะ dependent จะเลือกตัวแปร อะไรก็ได้เนาะที่ไม่ใช่ตัวแปรสังเกตที่เราต้องการ นำไปวิเคราะห์ใน LISREL นะคะ อันนี้อย่างเช่นตัวอย่างนี้เลือก ไอ ดี เข้าไปนะคะ ส่วน เอ หนึ่ง ถึง ดี สอง เลือกเข้าไปที่ช่อง independent นะคะ แล้วก็คลิก save ค่ะ เลือก Mahalanobis ตัวนี้นะคะ continue แล้วก็โอเคค่ะ ก็จะปรากฏตัวแปร M A H ตัวนี้ค่ะ Mahalanobis ตัวนี้ ใน ไฟล์ข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการสร้างตัวแปร outlier ด้วยคำสั่ง transform แล้วก็เลือก compute นะคะ ตั้งชื่อตัวแปรใหม่ ว่า outlier แล้วก็ คลิกตรง type and label ตัวนี้ค่ะ อันนี้เพื่อที่แล้วก็เลือก use expression as label เพื่อที่จะให้โปรแกรมเนี่ยเขาแสดงให้ว่าตัวแปรเนี้ยคำนวณมาจากคำสั่งใด เดี๋ยวจะชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ continue ค่ะ สูตรก็คือ หนึ่ง ลบใช่ไหมคะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ค่ะ ซี ดี เอฟ non-central ซี ดี เอฟ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เลือก ซี ดี เอฟ chi-square ตัวนี้นะคะ ดับเบิลคลิกขึ้นไปข้างบนเนาะ เสร็จแล้วตัว question mark ตัวแรกตัวนี้ค่ะ ก็ให้ใส่ ตัวแปร Mahalanobis ตัวนี้นะคะ ส่วน question mark ตัวหลังเนี่ยก็คือ degree of freedom ซึ่งมีค่าเท่ากับ ตัวแปรสังเกตเนาะ ในตัวอย่างนี้ก็คือ สิบสาม นะคะ แล้วก็ตอบ โอเคค่ะ เราก็มาดูผลเนาะ อันนี้โชว์ให้ดูเมื่อกี้ที่เราคลิก Type and Label ตรงนั้นนะคะ เขาก็จะแสดง Label ตรงนี้ให้ว่าเกิดจาก คำสั่ง compute ชื่อตัวแปรว่า outlier แล้วก็เราคำนวณมาจากสูตรอะไร มาดูผล นะคะ ตัวนี้ outlier เนาะ outlier เนี่ยเราจะต้องเทียบกับจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็มาตั้งทศนิยมตรงนี้ให้เป็นสี่ตำแหน่งนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ตรงตัวแปร outlier นะคะ คลิกขวาแล้วก็เลือก sort ascending ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ดูข้อมูลที่ต่ำกว่าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะ ก็จะมีอยู่หกตัวนี้ถูกไหมคะ ข้อมูลหกชุดเนี้ยที่ต่ำกว่าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็น outlier เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดออกเนาะ ก่อนที่จะตัดออกเราก็เซฟไฟล์ก่อนเนาะ เผื่อเรายังจะต้องใช้ข้อมูลดิบของเราอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ delete เนาะ ออกนะคะ ไปดูข้อมูล Control N เนาะ ก็จะเหลือ หกร้อยสี่สิบเอ็ด ชุดใช่ไหมคะ เพราะว่าเรา ตัดไป หก ชุดเนาะ ก็เหลือ หกร้อยสี่สิบเอ็ด เราก็เซฟ as เนาะ เป็นอีก ไฟล์หนึ่งเป็น ซี เอฟ เอ หกสี่หนึ่งนะคะ ตั้งชื่อแล้วแต่พวกเราเนาะ แล้วก็คลิก Save นะคะ ต่อไปทำการตรวจสอบความสัมพันธ์ของตัวแปร ก็คือคำสั่ง correlate แล้วก็เลือก bivariate เลือกตัวแปร เอ หนึ่ง ถึง ดี สอง ใช่ไหมคะ เข้าไปที่ช่อง variable แล้วก็ตอบโอเคค่ะ อันนี้เราก็มาดูผลเนาะ ก็จะพบว่าค่า R ก็ดูแค่ครึ่งซีกก็ได้ใช่ไหมคะ ค่า R ที่ เห็นเนี่ยค่ะ ก็จะมีค่าน้อยกว่าจุดแปดเนาะ แสดงว่าไม่มีปัญหา multicollinearity นะคะ เงื่อนไขทั้งสามตัวก็ เรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือแต่การแจกแจงเป็นแบบปกติใช่ไหมคะ ซึ่งไอ้นั้นจะอยู่ใน โปรแกรม LISREL เนาะ ให้ตัดตัวแปรที่ไม่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยออกไป นะคะ ให้เหลือเฉพาะตัวแปรสังเกตที่เราจะนำไป วิเคราะห์ LISREL เท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องกด Save นะคะ หลังจากนั้นเราเปิดโปรแกรม LISREL ขึ้นมาค่ะ การนำเข้า ด้วยข้อมูลดิบเนาะ อันนี้เราจะใช้ฝึกในกรณีที่นำเข้าด้วยข้อมูลดิบนะคะ เราก็ไปที่ ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือก Import Data นะคะ ของอาจารย์นี่อาจารย์เก็บไว้ที่ Drive C เนาะ แล้วก็โฟลเดอร์คือ ซี เอฟ เอ นะคะ ให้พวกเรามาคลิกตรง File of Type ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกประเภทที่เป็น เอส พี เอส เอส ที่เป็นนามสกุล .sav ใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นไฟล์ ที่เราทำไว้เนี่ยให้เราเลือก ซี เอฟ เอ หกสี่หนึ่ง ใช่ไหมคะ ที่ผ่านการตรวจสอบ การสกรีน Data เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อตัว ตั้งชื่อไฟล์นะคะ อันนี้อาจารย์ตั้งชื่อว่า second order ซี เอฟ เอ เนาะ แล้วก็กด save ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนามสกุล .psf ที่จะเอามาวิเคราะห์ใน LISREL นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการกำหนดสเกลระดับการวัดของตัวแปรให้เป็น continuous นะคะ ก็จะไปที่คำสั่ง data แล้วก็เลือก define variable การที่เราทำให้เป็น continuous หรือข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ย ก็เนื่องจากว่าตามเงื่อนไขของวิธี maximum likelihood ใช่ไหมคะที่เขากำหนด แล้วก็จะเอาไปใช้ในการตรวจสอบการแจกแจงแบบปกติด้วยนะคะ เราก็คลิกเลือก เอ หนึ่ง ถึง ดี สอง กดตัวแรกนะคะ กดชิปในคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วก็ไปกดที่ ดี สอง ค่ะ มันก็จะเลือกให้ทั้งแถบแบบนี้เนาะเสร็จแล้วก็คลิก variable type ค่ะ เลือก continuous แล้วก็โอเคนะคะ ตอบโอเคออกมา ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการตรวจสอบ multivariate normal นะคะ ก็ไปที่ data แล้วก็เลือก select variable นะคะ เลือกตัวแปรทั้ง สิบสาม ตัวเนี่ยเข้าไปที่ช่อง select variable นะคะ คลิก output option ตรงนี้เนาะแล้วก็เลือก metric ให้เป็นแบบ covariance นะคะ คลิก perform test of multivariate normality แล้วก็คลิกโอเค แล้วก็คลิก run ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการปรับข้อมูลให้เป็น normal curve นะคะ อันนี้เราจะต้องไปที่ที่แสดงข้อมูลที่เป็นนามสกุล .psf ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะใช้คำสั่ง statistic แล้วก็เลือก normal score นะคะเลือกตัวแปร เอ หนึ่ง ถึง ดี สอง คลิก add ค่ะ เสร็จแล้วก็เลือก output option ตัวนี้เนาะอันนี้ก็ยังเลือก covariance ใช่ไหมคะ แล้วก็เลือก perform test of multivariate normality ตัวนี้ค่ะ คลิกโอเคค่ะ แล้วก็คลิก run มาดูผลนะคะจากผลการทดสอบ multivariate normal test ตัวนี้เนาะเราจะได้ค่า p-value เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งน้อยกว่าอัลฟาที่เรากำหนดก็คือ จุดศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าข้อมูลเนี่ยไม่มีการแจกแจงเป็นแบบ multivariate normal ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราพิจารณาที่ univariate normal ตัวนี้ค่ะ เราก็จะพบว่าตัวแปร มีตัวแปร ที่ตัวนี้เนาะก็มี A สี่ B หนึ่ง B สอง B สาม ใช่ไหมคะแล้วก็ C สาม D หนึ่ง D สอง เนาะที่ ไม่มีการแจกแจงเป็นแบบปกติใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้ ตามเกณฑ์ของ Shoemaker Rumack แล้วก็ Current ตามนี้ค่ะ ก็จะที่ Shoemaker บอกว่าหากการแจกแจงของข้อมูลไม่เป็นปกตินะก็คือจะต้องไม่เบ้หรือโด่งจนเกินไป คือช่วงค่า absolute ของ S น้อยกว่าสามก็คืออยู่ในช่วงลบสามถึงสามเนี่ยค่ะหรือค่า kurtosis อยู่ในช่วงลบสิบถึงสิบเนี่ยวิธีการประมาณค่าด้วย maximum likelihood เนี่ยจะยังมีความแกร่งเนาะซึ่งก็สอดคล้องกับที่ Curran West แล้วก็ Finch ที่เขาเสนอแนะว่านะคะไอ้ข้อมูลที่ absolute มากกว่าสามถึงจะหมายถึงข้อมูลที่ไม่สมมาตรหรือเบ้มากหรือ absolute ของค่า kurtosis ที่มากกว่าสิบถึงจะถือว่าข้อมูลไม่มีการแจกแจงเป็นแบบปกตินะคะแล้วก็ถ้า absolute ของ kurtosis มากกว่ายี่สิบถึงจะเรียกว่าเกิดปัญหารุนแรงอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจากตัวอย่างนี้เนาะ